พระจันทร์ย้ายตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นดวงของทั้ง สิบสอง ราศีนี้จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มดูคุณต้องไปผูกดวงวางลัคนาก่อน เพราะว่าช่องของผมดูลัคนาอย่างเดียว เดือนระหว่างเดือนไม่ดูนะครับ มันโอกาสที่จะแม่นยำเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำ เพราะฉะนั้นไปผูกดวงเฉพาะตัวก่อนนะครับ เริ่มต้นจากราศีแรกครับ ราศีเมษ ลัคนาราศีเมษนะครับ พระจันทร์อยู่ในเรือนลาภะหลายคนเข้าใจว่าลาภะคือความโชคดี หรือว่าทำอะไรฟุกๆ โอเค คุณเข้าใจไม่ผิด แต่ลาภะให้ความหมายในเรื่องของสังคมครับ สภาพแวดล้อม แล้วก็โอกาสต่างๆ ที่อยู่ใน community ต่างๆนะครับ ถ้าพระจันทร์อยู่ในเรือนลาภะหมายถึงคุณมี inspiration ครับ อยากจะเข้าหาสังคม มีโอกาสเข้าหา community ต่างๆ ที่อาจจะให้ทั้งความรู้ ไม่ว่าจะเรื่องของการเงินการงาน หรือด้านของอสังหาต่างๆ คือเจ้าเรือนของเรือนพันธุเนี่ยคือพระจันทร์ไปกุมอยู่ในเรือนลาภะเพราะฉะนั้นใครทำงานด้านเกี่ยวกับที่ดินที่อยู่อาศัยหรือการลงทุนสินทรัพย์อะไรบางอย่างเนี่ยคุณมีโอกาสจะเข้าไปที่กลุ่มหรือ community นั้นๆ และจะได้สิ่งดีๆกลับมา เช่นความรู้แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีครับ ราศีต่อไปคือราศีพฤษภครับ พฤษภเนี่ยพระจันทร์อยู่ในเรือนกัมมะ คนพฤษภเนี่ยเป็นคนธาตุดิน ส่วนพระจันทร์ที่อยู่ในเรือนกัมมะของราศีกุมก็คือธาตุลม ดินกับลมพอเจอกันอ่ะมันคือความเสถียรและมั่นคง มันไม่กระจัดกระจายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดพฤษภนะครับสหัชชะไปกุมกัมมะ เรื่องของหน้าที่การงานเป็นไปได้แบบเสถียรไม่มีเรื่องของความหวือหวา หรือว่าอะไรที่แบบอาจจะทำให้ตื่นเต้นเร้าใจ หรือแบบเอ้ยลุ้นว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ในด้านของความสัมพันธ์เรื่องของเพื่อนเรื่องของอะไรปกติดีทั้งหมดนะครับไม่มีปัญหาอะไร ด้านการงานปกติมันคงไม่มีปัญหาอะไรรวมถึงอารมณ์ของคุณด้วยทำงานไปได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็อุบัติเหตุโรคภัยอะไรก็จะไม่มีด้วยเช่นกันทุกอย่างเสถียรไปหมดเลยครับราศีต่อไปครับราศีมิถุน ราศีมิถุนเนี่ยพระจันทร์อยู่ในเรือนสุภะสุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จความสมดังใจ พระจันทร์เนี่ยเป็นอารมณ์นะครับการเงินเจ้าเรือนคือพระจันทร์กลุ่มเรือนสุภะอารมณ์อยากจะทำบุญนะแล้วพอทำแล้วเนี่ยทำไม่คิดด้วย เพราะว่าคนมิถุนเนี่ยก็เป็นคนธาตุลม ส่วนพระจันทร์ที่อยู่ราศีกุมก็ลมเหมือนกันอะลมกับลมมาตีกันกลายเป็นอะไรครับคิดเร็วทำเร็วปุบปับนะเห็นอะไรที่แบบเอ้ยน่าสงสารจังจ่ายให้เขาเลย หรือว่าเอออันนี้อยากทำบุญโหควักกระเป๋าทันที หมายความว่าไงฮะหมายความว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะสงสารผิดคนหรือเปล่า สมมุติว่าคุณแบบเอออยากจะช่วยเหลืออยากจะให้เขายืมเนี่ยทันทีเลยอย่างเงี้ยโดยที่คุณไม่ทันได้ยั้งคิดว่าเฮ้ยน่าช่วยหรือเปล่าเขาหลอกเราหรือเปล่า หรือมาต้มเราหรือเปล่า รวมถึง call center โทรมาบอกให้โอนเงินโอนเลยทันทีอย่างรวดเร็วเนี่ยระวังให้ดีนะครับคนมิถุนนะราศีต่อไปครับราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเนี่ยพระจันทร์อยู่ในเรือนมรณะมรณะเนี่ยได้เกณฑ์เป็นพินทุบาทตัวคุณเองเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำพระจันทร์ไปอยู่ในเรือนธาตุลม แสดงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะไปเล่นน้ำไปว่ายน้ำหรือว่าไปทำกิจกรรมทางทะเลหรือทางน้ำตกระวังเกิดอุบัติเหตุนะครับอันเนี้ยคือต้องเตือนอย่างแรงเพราะว่าพอมันเกิดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจ็บตัวหนักแล้วเสียหายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นระวังตัวด้วยนะครับราศีต่อไป ราศีสิงห์ครับพระจันทร์เล็งคนลัคนาสิงห์วินาศนะครับวินาศเนี่ยเป็นเรื่องของ damage เรื่องของการพังทลายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความรุนแรงระดับหนึ่งส่วนพระจันทร์ที่เล็งเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตนินะอันนี้ให้ความหมายแบบความรักนะตัวคุณเองอ่ะเป็นคนธาตุไฟพระจันทร์อ่ะอยู่ปัตตนิเป็นธาตุลมไฟกับลมเจอกันเซ็กเร่าร้อนครับมันจะมีอารมณ์ทางเพศสูงนะเพราะฉะนั้นก็ควบคุมตัวเองให้ดีเพราะว่าคุณมีโอกาสจะทำอะไรวิปริตทำให้เกิดความเสียหายได้คือวิปริตยังไงแล้วเสียหายยังไงคือวินาศอ่ะมันจะทำให้คุณเสียชื่อมันจะทำให้คุณออกข่าวอ่ะมันจะทำให้คุณโดนแอบถ่ายเงี้ยอย่าไปหน้าระเบียงนะฮะอย่าทำอะไรที่มันแปลกๆนะครับให้มันแบบคุณจะจุดเทียนจะล่ามโซ่อะไรขอให้อยู่แต่ในห้องของคุณนะอย่าเปิดหน้าต่างให้ใครรู้เด็ดขาดนะครับราศีต่อไปราศีกันครับลัคนาราศีกันเนี่ยพระจันทร์อยู่ในเรือนอริเจ้าเรือนลาภะเนี่ยของคนลัคนากันนะครับคือพระจันทร์ไปกุมเรือนอริแสดงว่าคุณจะต้องใส่แมสทุกครั้งที่ออกนอกสถานที่เวลาไป community ไปร้านบาร์ร้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการรวมกลุ่มเพื่อนน่ะคุณอาจจะป่วยง่ายคุณน่ะมีโอกาสที่จะติดไข้ติดหวัดแล้วก็ติดอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยว่าจะติดมากติดน้อยแค่ไหนแต่ลัคนาราศีกันนะคะคุณจะไปไหนคุณจะต้องระมัดระวังให้ดีๆในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปอยู่ร่วมๆกันกับคนเยอะๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้น save ตัวเองครับราศีต่อไปราศีตุลครับผมลัคนาราศีตุลพระจันทร์อยู่ในเรือนปุตตะเรือนกัมมะเนี่ยเป็นพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนเนาะไปกุมอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะทำงานเยอะมีงานเข้ามาเยอะให้คุณต้องรับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่แล้วอารมณ์ของคุณณตอนนี้ณปัจจุบันน่ะก็ค่อนข้างที่จะรักสนุกอ่ะแต่ก็มีเรื่องของงานเข้ามาขวางหลายอย่างมันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะเต็มที่ได้กับชีวิตไม่สามารถที่จะ work life balance ได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะงานยุ่งในขณะเดียวกันคุณก็ค่อนข้างที่จะงี่เง่าสูงแล้วก็อยากจะพักอยากจะเล่นอยากจะเที่ยวเป็นพิเศษแต่ก็ยังต้องทำงานนั่นคือความรู้สึกแล้วนั่นคืออารมณ์ของคุณที่เกิดลัคนาตุลนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้รับผิดชอบเรื่องของหน้าที่การงานไปก่อนนะครับราศีต่อไปราศีพิจิกครับลัคนาราศีพิจิกเนี่ยพระจันทร์อยู่ในเรือนพันธุเจ้าเรือนสุภาเนี่ยก็คือพระจันทร์ไปกุมเรือนพันธุแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆคนในเรื่องของสภาพทางจิตใจเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบอาจจะไม่ค่อยสบายใจอาจจะเซ็งๆเศร้าๆส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้แบกรับความรู้สึกของคนรอบข้างเข้ามาอีกแต่บางคนเนี่ยจิตใจเข้มแข็งไม่ค่อยที่จะอ่อนไหวได้อะไรคุณก็เตรียมตัวที่จะต้องคอยให้กำลังใจหรือว่าคอยสั่งสอนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเหตุเป็นผลหรือคอยให้หลักทางจิตวิทยาต่างๆให้แก่เพื่อนให้แก่คนในครอบครัวและคนที่คุณรักเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณก็เตรียมแบกรับความรู้สึกด้านลบของคนอื่นสักหน่อยนะครับราศีต่อไปราศีธนูครับคนลัคนาธนูเนี่ยจะมีช่วงที่ อยากจะเข้าหาสังคมแต่จะไม่ใช่สังคมคนประเทศเดียวกันเพราะว่าพระจันทร์เนี่ยสหัชชะนะมรณะไปกุมสหัชชะอยากจะคุยกับฝรั่งอยากจะคุยกับคนต่างชาติอาจจะเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นคนอเมริกาคนยุโรปก็ได้นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่คุณอาจจะได้สานสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นหรือว่าอาจจะหาแอปพลิเคชันหรือคุณอยากจะหาเพื่อนหาแฟนอะไรก็แล้วแต่แต่แฟนน่ะอาจจะไม่ไม่สำเร็จนะเร็ววันแต่การหาเพื่อนในช่วงนี้อาจจะได้เพื่อนที่จริงใจนะตั้งแต่เจ็ดถึงเก้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจังหวะในเรื่องของการเรียนรู้จังหวะที่จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆจังหวะที่อาจจะได้คนรักในอนาคตก็ได้นะนี่คือลัคนาราศีธนูต่อไปครับราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยพระจันทร์อยู่ในเรือนการเงินเรือนปัตตานีเนี่ยคือเรือนของคู่ครองเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายคุณจะถูกเปย์โดยคนรักถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณผู้หญิงก็เปย์อาจจะเป็นแบบผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกแฟนเอาเกมเอาอะไรเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้อย่างเงี้ยหรือว่าคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกคุณผู้ชายเปย์ให้นู่นให้นี่ที่คุณอยากได้ที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความรู้สึกที่ดีอาจจะมีเรื่องของการเซอร์ไพรส์ช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าก็ได้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณโสดล่ะผมไม่มีคนรักทำไงโหนทายกว้างๆหน่อยได้ไหมได้เลยเรื่องของหุ้นส่วนอ่ะหุ้นส่วนใครมีหุ้นส่วนทางธุรกิจเขาก็อาจจะบอกข่าวดีอะไรบางอย่างเช่นเออมันดีขึ้นนะธุรกิจดีได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มได้เงินเพิ่มนะหรือถ้าคุณไม่มีหุ้นส่วนแต่คุณลงทุนในหุ้นโอเคคุณก็อาจจะได้ผลประกอบการที่ดีลงทุนคริปโตไว้ระยะยาวโอ้เปิดขึ้นมาเนี่ยสมดังใจปรารถนาคือแบบว่าได้เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีอะไรดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เฉพาะคนที่มีความรักคนที่มีหุ้นส่วนและคนที่ลงทุนในหุ้นก็แล้วกันนะครับราศีต่อไปราศีกุมครับลัคนาราศีกุมเนี่ยพระจันทร์ทับลัคเจ้าเรือนอริเนี่ยไปกุมอยู่ในลัคนาของคุณอุปสรรคต่างๆเรื่องของการแก้ไขปัญหาดินพอกหางหมูหรือว่าหนี้สินต่างๆรวมถึงคนที่จะมาขอยืมตังค์มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าใจดีเกินไปเพราะพอพระจันทร์ทับลัคคือคุณใจอ่อนน่ะคุณใจดีอ่ะคุณลืมคิดน่ะนะครับรวมถึงพวก call center ด้วยทักมาแล้วก็แบบหลอกใช้เสียง เอ ไอ หลอกคุณอย่างเงี้ยคือคุณก็แบบว่าเชื่อเลยอย่างเงี้ยไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะทำให้คุณใจอ่อนแล้วทำให้คุณเสียเงินเสียตังค์เสียรายได้เสียทรัพย์สินเนี่ยคุณต้องระวังให้ดีนะคนเกิดลัคนากุมแต่ว่าก็ถามว่าน่าเป็นห่วงมากไหมสำหรับคนกุมผมว่าไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากเนื่องจากว่าคนกุมเนี่ยมีพระเสาร์ทับเป็นเอกนระเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินก็ยังคงดีแต่ว่าเรื่องของการเสียเงินก็มีมากแต่อันนี้ผมผมน่าจะลืมใส่พระเสาร์เข้าไปด้วยก็ต้องขออภัยนะทั้งหมดนี้ก็คือลัคนากุมต่อไปราศีมีนครับลัคนาราศีมีนเนี่ยพระจันทร์กับพระเสาร์อยู่คู่กันเสาร์ทับลัคทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีอยู่เรือนวินาศพระจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะของคนเกิดมีนไปกุมวินาศลูกของคุณที่อายุสิบแปดขึ้นไปหรืออายุเท่าไหร่ก็ได้ที่เขามีความรักแล้วเนี่ยเขาอาจจะมาขอปรึกษาคุณเรื่องความรักเพราะว่าเขาอาจจะแบบทะเลาะกับแฟนเลิกกับแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคุณคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเตรียมตัวรับฟังเขาอย่าไปดุไปด่าเขานะแบบที่สองคือเรื่องของการลงทุนครับมีโอกาสลงทุนผิดพลาดคือใจร้อนไปหน่อยเห็นว่าคริปโตช่วงนี้กำลังขึ้นเยอะๆใช่ไหมโอ้โหรีบเข้าเลยสักพักหนึ่งเขาตกลงมาทำฟอร์มแป๊บนึงสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยโอ้โห panic ขายออกไปขาดทุนหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการลงทุนคุณก็ต้องระมัดระวังด้วยต้องใจเย็นๆช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะคืออยู่นิ่งๆดีกว่านะครับให้มัน ผ่านวันที่เก้าไปก่อนอยู่เฉยๆคุณมีแฟนก็อย่าเพิ่งเจอกับแฟนตอนนี้อย่าเพิ่งคุยอะไรกันเยอะอย่าแบบชวนทำอะไรกันมากนะเพราะว่าผมกลัวว่าจะมีเรื่องทะเลาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เฉยๆดีกว่าเรื่องการลงทุนก็เช่นกันนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือพระจันทร์โคจรตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้นะที่นี้ได้เลยครับ